สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะข่าวติดเทรนด์ by โอ๊ค นิธินาฏวันนี้พามาที่ร้านอยู่ร้านหนึ่ง ร้านที่เขาขายน้ำขมในตำนานคุณจ๋าคั้นกี่น้ำเต้าทองพศ 2444 123 ปีทำไมธุรกิจนี้ถึงอยู่ได้มาจนถึง 123 ปี แล้ว signature หลักๆ เลยคือยาขม น้ำขมแล้วแต่คุณจะเรียกเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำได้ดีมากๆ เป็นทายาทรุ่นที่ 5 แล้ว เราไปคุยกับตำนานของร้านนี้กันไปติดตามธุรกิจของเขากันดูค่ะ คั้นกี่น้ำเต้าทอง เริ่มขายยาขมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2444 คือเมื่อ 123 ปีที่แล้ว ยาขมน้ำเต้าทองเป็นตำรับสมุนไพรของชาวจีนตอนใต้ ที่มีประวัติการใช้ยาวนานกว่า 200 ปี มีสรรพคุณแก้ร้อนใน แก้ไอ เจ็บคอ และทำให้เจริญอาหาร ด้วยสมุนไพรจีนถึง 24 ชนิด คั้นกี่น้ำเต้าทองเริ่มตั้งแต่ยุคขุนเทียดไคที่มาจากเมืองจีนนำเข้าวัตถุดิบจากจีนใต้นำมาต้มแล้วแจกฟรีให้คนไทยลองดื่ม เมื่อลูกค้าเห็นว่าสรรพคุณดี จึงเริ่มจำหน่ายในราคาถ้วยละ 1 สตางค์จนมารุ่น 2 คุณทวดองอาจได้ขยับขยายกิจการจากหาบเร่มาเปิดเป็นคูหา ขายน้ำสมุนไพรตรงสามแยกหมอมี รุ่น 3 คุณปู่เสถียรเริ่มตั้งเป็นโรงงานและพัฒนาผลิตภัณฑ์ขยายตลาดมากขึ้น รุ่นที่ 4 คุณพ่อชวน เพิ่มเติมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำเป็นยาขมเม็ด ยาขมชง ยาหวานชง และทำเครื่องดื่มสมุนไพร มีน้ำจับเลี้ยง น้ำใบบัวบก น้ำมะขามป้อม รวมถึงทำเป็นลูกอมสมุนไพรด้วย จนมาถึงผู้บริหารรุ่นปัจจุบัน คุณซีเป็นทายาทรุ่นที่ 5 เข้ามาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดเครื่องดื่ม มีการทำเครื่องดื่มจับเลี้ยงหิมะ เก๊กฮวยหิมะ และทำน้ำขมน้อย ที่มีส่วนผสมน้ำขม 30% กับเก๊กฮวย 70% เพื่อให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น การบริหารในรุ่นที่ 5 ของคุณซี จึงจะยังคงเครื่องดื่มหลักสรรพคุณสำคัญเอาไว้ แต่มีการปรับเพิ่มเติมกลุ่มเป้าหมายให้เป็นคนรุ่นใหม่ และเพิ่มเติมช่องทางการตลาดให้กว้างมากขึ้นอีกด้วย
ก็มี ออกสินค้าใหม่ครับก็มีเป็น น้ำจับเลี้ยงเกล็ดหิมะนะครับ แล้วก็เก๊กฮวยเกล็ดหิมะนะครับผมบุกเบิกช่องทางออนไลน์ต่างๆครับแล้วก็ พาสินค้าเราให้ไปใกล้ลูกค้ามากขึ้นนะครับ
น้ำ signature คือตัวนี้น้ำขม สรรพคุณแก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำใช่ไหมดูแลสุขภาพได้ดีมากแล้วก็แตกลายมาตามยุคตามสมัยจนมาเนี่ยเป็นตัว Slurpee เป็นเกล็ดหิมะแล้วก็ปรับโลโก้มีการออกบูธทำการตลาดออนไลน์มากขึ้นตามยุคตามสมัยถึงอยู่มาได้จนทุกวันนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจวันนี้ขอบคุณน้องสีนะคะขอบคุณมากเลยที่มาคุยกับเรานี่เป็นทั้งหมดของเราวันนี้ข่าวติดเทรนด์ by โอ๊ค นิธินาฏลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ